สวัสดีครับอยู่กับผมเจมส์ JCB เราอยู่กันที่เกมศึกเทพศาตานะครับหรือชื่อย่อเกม WOG นะครับก็ขอบคุณตัวเกมด้วยนะครับที่เป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ให้กับ JCB นะครับสปอนเซอร์เขาจะไม่จ้างกูก็ตรงกูเล่นมุกแบบนี้แหละเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเกมศึกเทพศาตาเนี่ยเป็นเกมแนว RPG Action ท่องยุทธอาณาจักรจีนด้วยมาดูอาชีพในเกมกันครับกระบี่นะครับผมนี่ประกายเหนือใครโดดเด่นพลิกฟ้าทำไมมันหล่อจังวะเฮ้ยดาบใหญ่ครับผมใหญ่จริงครับผมดาบนะฮะใหญ่อย่างอื่นก็นั่นแหละครับผมกูจะพูดสองแง่สองง่ามทำไมวะเนี่ยมีจักรด้วยครับผมโอ้โหนี่มึงสี่กุมารไปเดี๋ยวเฮ้ยอ๋ออันนี้พองนะครับผมเป็นอาชีพกระบองหรือเปล่านะต้องอ่านว่าพองนะครับอย่าอ่านเป็นพองนะครับก็ทั้งสี่อาชีพเนี่ยจะมีความสามารถและความแตกต่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะเกมนี้นะเขาบอกว่าสร้างมาจากหนังสือการ์ตูนชื่อดังนะครับชื่อการ์ตูนศึกเทพศาตานะเคยดูกันหรือเปล่าผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันดูตัวละครของข้าซะก่อนข้ามีนามว่าจอมยุทธ JCB โอ้โหจอมยุทธมึงชื่อฝรั่งเหลือเกินนะฮะนี่คือตัวละครของผมที่ผมสร้างขึ้นมานะฮะผมยังเลเวล1เลยนะครับยังไม่ได้ไปตี monster หรือว่าทำภารกิจเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทำภารกิจก่อนเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นทางระบบ Android แล้วก็ iOS เท่านั้นนะครับเป็นเกมมือถือนะจ๊ะอย่าทะลึ่งมาเล่นในคอมแบบผมนะมันเล่นยาก เจ้ากำลังเรียกหาข้ามันพากยากนิดนึงนะเพราะติดโปรแกรมนะใช่แล้ว JCB ข้ามาที่นี่เพื่อรับเจ้าเจ้าเรียกข้าว่าเสี่ยวฉีก็ได้แต่โปรดชี้แนะด้วยนะอ๋อเสี่ยวฉีเหรอโอ้โหข้าชอบชื่อเจ้าจังเลยเดี๋ยวจะเสี่ยวฉีทุกวันเลยอ่ะคือเนื้อหาในเกมมันอีกแบบนึงแต่กูมาพากซะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ นะชื่อตัวละครน่ารักดีเนาะเสี่ยวฉีนะครับเดี๋ยวผมขอกดข้ามบทคุยแล้วก็บทพูดไปเลยแล้วกันนะครับผมอยากดูบทแอคชั่นที่เขาต่อสู้มันเป็นยังไงอ๋อคือสรุปง่ายๆครับ JCB เนี่ยสูญเสียความทรงจำนะครับแล้วก็ต้องมาคุยกับเสี่ยวฉีนะครับย้อนอดีตไปตอนสมัยก่อนว่าเขาก่อวีรกรรมอะไรบ้างเคยไปปล่อยเสี่ยวฉีใส่ใครหรือเปล่าวะเฮ้ยผมมาโอ้โหนี่คือกูสมัยก่อนเลยทำไมสภาพกูสมัยก่อนมันเท่จังวะเริ่มการต่อสู้ครับเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่คือ skill เราโหดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูครับ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ กราฟิกสวยดีครับนี่ฟันเอ้ยโหดจริงว่ะตอนนี้นี่คือตอนเราโหดใช่ไหมปัจจุบันนี่คือมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะทำไมเราไม่มีชุดแบบนี้มาในต้นเกม นี่ฟันแล้วฟันไม่มีเลือดด้วย นะฮะดูครับเขาคุยอะไรกันครับผมอ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีตัวหนังสือบังนะครับแล้วก็มองเห็นยากด้วยนะฮะ ฟันลูกวันสองต้องดีกันหนึ่งดูครับ อะไรนี่ว่าจะแน่ฮะโอ้โหดู skill มัน ไวมาก อะไรฮะอะไรอะไรนี่เราตีเข้าทีหนึ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูครับ นี่เอาไปกินจะตายแล้วเลือดมันเหลือเท่าทีบอลละนั่นแหละตาย หัวหน้าถูกปราบเยี่ยมมากสหายเจ้าทำได้ดีมากดูครับอ๋อมี cutscene ด้วยดูครับสองย่อมดีกันหนึ่งครับผมโอโจ้ด้วยเดี๋ยวโอโจ้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ ดูนี่นะก็เป็น cutscene เรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่ทำภารกิจเนี่ยก็จะขึ้นเป็น storyline ขึ้นมานะครับมีภารกิจเรื่อยๆเป็นเนื้อเรื่องนะครับในส่วนนี้ผมว่าตัวเกมทำได้ดีนะเนื้อเรื่องน่าสนใจครับน่าติดตามดีเหมือนว่าตัวละครเรามีอะไรให้ค้นอีกเยอะนะครับ
จับตาดูให้ดีล่ะ
และที่น่าสนใจก็คือคนนี้ครับเสี่ยวฉีนะครับน่าสนใจจริงๆแม่ให้มาเยอะจริงๆครับผมไม่ได้ใส่บาร์ใส่อะไรด้วยเดี๋ยวไอ้บ้าลามกเลยนะระบบก็จะมีการสอนเล่นด้วยนะครับสำหรับคนที่หัดเล่นนะผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ
ข้าจะสอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
feature เกมนี้นะคือว่าใครที่แบบขี้เกียจเดินไปเดินมาขี้เกียจกดว่าปวดนิ้วนะครับคุณกดจิ้มแค่ตรงภารกิจนะครับแล้วฮีโร่ของคุณเนี่ยก็จะเดินไปทำภารกิจให้เองโดยอัตโนมัติเลยอันนี้ชอบนะผมยิ่งเป็นพวกขี้เกียจเดินไปเดินมาด้วยนะปล่อยมันเดินไปตี monster เองดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ monster ครับเรากำลังจะไปสู้กับโจรน้อยนี่ฟันแป๊บเดียวตายสังขารโจรน้อยนี่มันไม่น้อยแล้วแหละมันเยอะเหลือเกินนี่น่าจะโจรเยอะเนี่ยนี่ฟันไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรชั่วทั้งหลายนี่ปราบเรียบร้อยครับนี่เลยเห็นไหมไม่ต้องเดินครับกดจิ้มครั้งเดียวครับปล่อยมันทำเองนะครับมันก็จะกลับไปรับรางวัลนะพอดีช่วงนี้จอมยุทธ JCB จนนะครับเสื้อผ้าเทพๆเนี่ยหายไปหมดเลยครับต้องมาเก็บหินทำเสื้อผ้าใหม่นะ <laughs> อันนี้คือเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผมว่าการเล่นแบบนี้มันทำให้ level up เร็วขึ้นนะถ้าเก็บอย่างเทพครับผมไม่ต้องก้มไปเก็บครับยืนเก็บนะครับให้หินลอยขึ้นมาวิทยายุทธกูอย่างเทพไหมล่ะ
ข้าคือเสี่ยวโหยผู้รับใช้ของท่านมารร้าย เจ้าจึงโชคดีนักที่มีโอกาสได้รู้จักข้านะ
ใช่โชคดีมากๆเลยเซียวโยยินดีที่ได้รู้จักนะโอ้โหมาเป็นลูกมะพร้าวเลยในระหว่างที่เราทำภารกิจเนี่ยมันก็จะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวขอกดรับรางวัลสักครู่หนึ่งนะครับมีรางวัลให้รับเยอะมากเลยนะฮะโอ้ถ้าเล่นทุกวันเนี่ยก็ได้ item โหดๆใหม่ๆแทบทุกวันนะผมว่ารับนี่ไปซะนี่เป็นยังไงตีแล้ว124ฟันฟันนี่กระโดดฟันครับตีลังกาฟันเว้ยมามึงเข้ามามึงเข้ามาฟันฟันนี่ ฟันให้เกลี้ยงกูฟันหมด ฟันมึงเนี่ยเอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน monster มันเกิดใหม่เร็วมากนะผมว่าเหมาะกับการปั๊มแล้วก็ up level เลยเกินนี่ฟันมาดิมาดิมึงมานี่จอมยุทธ JCB จอมยุทธ JCB นี่กระบี่ไร้เทียมทานเคยดูไหมฟันฟันฟันมามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้โหนี่ monster ที่มัน เหมือนกับฆ่ามดมาความรู้สึกตายง่ายเหลือเกินดูนะครับดูนะครับนี่ฟันดอกเดียวแม่งตายยกกลุ่ม จะกลัวไปไหนวะเนี่ยโคตรโหดเลยกู ฟันนี่แป๊บเดียวตาย เข้ามาเลยเจ้าพวกชั่วนี่ฟันได้ทั้งวันเว้ยนี่เอานี่ไปกินนี่ฟันนี่นี่นะเอานี่เอานี่ไปกินนี่ซัดซัดมันซัดมันให้หมอบซัดมันให้หมอบนี่นี่เฮ้ยบอสปรากฏตัวครับงานนี้อะไรอะไรไอ้บอสฮะนี่อะไรอะไรมึงโอ้โหมึงจะโหดไปไหนฮะจะโหดไปไหนก็ตายอยู่ดีเว้ยจอมยุทธ JCB นี่ฟันอย่ามาข้าวอยู่แถวนี้แล้วดูท่าครับโอ้โหท่า ออกไปจากหมู่บ้านของข้าซะนี่ฟันเนี่ยมันล้มก็ซ้ำครับผมคนจริงต้องซ้ำ <laughs> เนี่ยฟันเข้าไปบอสใหญ่จะโผล่มาจากไหนฮะ skill เท่เฉยแต่ว่ามึงมาเจอกูมึงไม่สู้กูหรอกเนี่ยพุ่งเข้าโจมตีโดดฟันฟันเป็นไงเป็นไงโอ้ยมันโหดจริงว่ะคือมันถึงนะแต่สุดท้ายก็ตายเฮ้ยเย็ดเคมีขี่เสือด้วยวู้เฮ้ยชอบชอบชอบเจ๋งว่ะขี่เสือมาอีกเมืองหนึ่งได้นะนี่จะมีตัวพญานาคหรือมังกรให้ผมขี่ไหมเนี่ยมาดูในส่วนร้านค้ากันนะครับมีของมากมายเลยให้เราซื้อนะเป็น item ต่างๆโอ้โหเพียบเลยมี bonus item มี VIP นะโอ้โหเยอะมีการให้อัญเชิญจอมยุทธด้วยนะครับนี่ครับระบบตีบวกอาวุธก็มีนะครับก็ยิ่งถ้าเราตีบวกเนี่ยเราก็ยิ่งจะโหดขึ้นนะครับมีพลังในการต่อสู้สูงขึ้นโอ้นี่คือของ item นะครับของพรรคต่างๆมีเทพศาสตร์กับมารศาสตร์นะเกมนี้นะครับเมื่อเราเลเวล11เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเข้าร่วมเทพศาสตร์หรือมารศาสตร์นะฮะไม่ว่าเราจะเข้าเลือกฝ่ายใดก็ตามเนี่ยเมื่อเลือกแล้วเนี่ยเราไม่สามารถติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้นะอารมณ์เหมือน Star Wars ครับผมเจไดกับซิธนะแล้วก็เกมนี้เนี่ยรางวัลในการเก็บของหรือทำภารกิจเนี่ยมันมีเยอะแยะมากครับด้านระบบการผจญภัยการต่อสู้เนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ดีเลยนะถ้าเป็นเกมมือถือทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับส่วน skill ระบบในการต่อสู้เนี่ยผมว่ามันเรียบง่ายนะแต่ก็สวยงามผมชอบในส่วนนี้นะตรงที่รู้สึกชอบเลยกับเกมนี้คือเราสามารถเล่นได้ auto ไงผมเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วผมแบบแค่กดจิ้มนิ้วมันก็ไปเดินใช้ skill เองกลับไปทำภารกิจเองได้รางวัลแล้วผมชอบนะตรงนี้ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามันยังมีบางจุดนะที่รู้สึกว่าจำเจมากไปหน่อยนะอันนี้คือผมรีวิวเนี่ยผมไม่ได้แบบอวยว่ามันดีเกินไปนะมันก็มีข้อไม่ดีบ้างต้องขอบคุณเกมนะครับที่ทำระบบ auto ให้มันเดินไปไหนมาไหนได้นะฮะไม่งั้นนะครับคุณใช้นิ้วกดลากเดินแผนที่จนเปื่อยเลยอ่ะผมว่าเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับมีวิธีการสอนเล่นนะครับใครที่กลัวเล่นแล้วจะไม่เข้าใจนะครับไม่ต้องกลัวครับผมเกมเล่นง่ายครับก็ใครที่เป็นคนที่ชอบเกมแนว RPG นะครับกราฟิกสวยๆนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยน่าติดตามนะครับมาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับกับเกมศึกเทพศาสตรานะครับหรือชื่อ WOG นะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาของช่วง JCB Review เกมแล้วนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่ที่ช่อง JCB นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกมงานภาคงานต่างๆเนี่ยเจอกันได้ที่นี่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Let's go!